สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ PeeMovieDisc MylifeForever นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว DVD แผ่นหนังวิ่งสู้ฟัด 5 เหินสู้ฟัด New Police Story 5 นะครับ ส่วนข้างบนจะมี DTS นะครับ2 Disc Special นะครับ แล้วก็จะมี 5 นักแสดงนำนะครับ ก็จะมีแค่แจ็คกี้ชานแดเนียลวู นิโคซัตสึ ชาลีคัง แล้วก็ชาเลนซอยนะฮะ แล้วก็จะมีนี่ครับ 5-6 คนที่เป็นโจรนะครับ ข้างล่างจะเขียนว่า EVS Entertainment แล้วก็มงคลภาพยนตร์ อันนี้ดูไม่ชัดนะฮะ ขออภัย DVD วิดีโอนะครับ ส่วนบนปกก็จะเขียนว่าวิ่งสู้ฟัด 5 เหินสู้ฟัด New Police Story แล้วก็มงคลภาพยนตร์ แล้วก็บริษัท EVS แล้วก็เลขรหัสแผ่นของ EVS นะครับแล้วจะมีแค่นี้เอง นี่ก็มีเหมือนกันนะครับ ราคาก็ 380 บาท ซึ่งแพงมากในยุคนั้นนะครับ แล้วก็ข้างล่างก็จะบอกว่า ผู้ได้รับลิขสิทธิ์ก็คือ EVS Entertainment แล้วก็ที่อยู่ของบริษัท แล้วใบอนุญาตจะเป็นกท02065/47 EVS Entertainment นะครับ เขียนว่าวิ่งสู้ฟัด 5 เหินสู้ฟัด DVD อนุญาตกรุงเทพหมึกสีดำนะครับ หลังปกก็ไม่มีอะไรครับ แล้วก็อันนี้ก็คือคำบอกเล่าก่อนจะชมหนังนะครับ นิดหนึ่งก็จะเป็นภาพยนตร์มีระบบเสียงไทยโดบี้ดิจิตอลแค่นั้นเอง แล้วก็มีภาษาอะไรสักอย่างหนึ่งน่าจะเป็นภาษาของ Cantonese นะครับ Dolby Digital 5.1 แล้วก็ DTSES Subtitle จะมีไทยอังกฤษ แค่นั้นเองนะครับ ดิส2จะเป็นเบื้องหลังการทำหนังนะครับแต่จะมีแค่เนื้อหาพิเศษอย่างเดียว แล้วก็มีสปอนเซอร์ด้วยนะครับ อันนี้ปกหลังก็เหมือนกันนะครับ ปกหน้าก็มีเหมือนกันนะครับ แต่วันที่ผลิตธันวาคมปี 2004 หรือ 2547 นะครับ มีโลโก้ DVD 9 นะครับ อันนี้คือใบอนุญาตนะครับ แต่ว่าใบอนุญาตจะเขียนนี่ตรงนี้ครับ อันนี้น่าจะเป็นแผ่น ที่หนึ่งครับ แผ่นที่หนึ่งจะเป็นอย่างนี้นะครับ แผ่นที่สองก็จะเป็นเนื้อหาพิเศษเหมือนเดิมนะครับ แผ่นที่หนึ่งจะเป็นหนังเต็ม สภาพแผ่นก็ เหมือนของมือหนึ่งนะครับ แต่จริงๆเป็นของมือสองนะครับ แผ่นนี้ก็เหมือนกันนะครับ เหมือนกันหมดเลย ก็ใครถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ สวัสดีครับ